สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวกันน้ำวองนาเกลืออยู่กับผมบู๊ดดี้ซังนะฮะเป็นไงบ้างฮะ วันนี้ผมก็จะพาไปไต่อะไรหน้าอีกเช่นเคยนะทุกคนนะ วีคนี้ว่าจะขอเข้า หนึ่งในร้อยนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะก็ใกล้หมดจะหมดหมดเวลาแล้วเมื่อกี้ก็แพ้รัวๆมานะ จากหกสิบเจ็ดสิบตอนนี้เด้งมาเก้าสิบสี่แล้วครับ ไปฮะเรามาดูกัน อัน อันนี้ก็ไม่น่าจะยากนะผมจะใช้ เอ็กเซีย นะทุกคนนะ เอ็กเซีย นี่เป็นขวัญใจนะ ให้หลายคนสุ่มได้ชิรานุยยังฮะทุกคนผมได้แล้วนะ รอบนี้อวยให้ผมอยู่นะทุกคนนะชิรานุยนะไปฮะลุยแต่อยากได้ลิงอ่ะกับปูอ่ะวีเค ไม่อวยไม่อวยเราเลย ตอนนี้ก็ลองเทสไปอยู่ประมาณ สองสาม เกมนะ คือ คือยังไงอะ <laughs> มันก็ไม่ได้แตกต่างเนอะหรือว่าหุ่นผมน้อยเนอะไม่มีตัวที่เราจัดลงแบบซับมัน โดนอัลฟาดาวสองดาวยิงตุ้มตุ้มหายเลยนะทุกคน มันก็ยังเอ้ยพูดยาก ไม่ต้องพร้อมก็ได้แค่เราไต่ขึ้นไต่ลงได้นะเวลาโหลดลงไปเราไต่ขึ้นมาได้นะ ใช่ไหมวีคหน้าผมก็ขึ้นแพลตินัมใช่ไหมตอนนี้ผมอยู่โกนะ มันชอบบั๊กกันทุกคนนะเมื่อ คราวก่อนใช่ไหมผมอยู่อันดับแปดสิบแปด ตกตกไปนี่ แรงตกมันบั๊กป่ะผมถามเพื่อนในกลุ่มเขาบอกมันบั๊ก เออผมก็งงกับมันมากเลยนะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะสำหรับทีมเล็กๆยุ้ยว่าเล็กสิฮะโอ้ เนี่ยเกลียดปูทุกคนไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ แต่ก็เอาวะ ถ้าสู้ไม่ได้ก็ต้องรีอะทุกคน ไม่ค่อยชอบปู่เลยขอรีเลยได้ไหม <laughs> ยอมเขาฮะปู่ฮะโบนัสฮะอ่าอย่างนี้โอเคฮะทุกคน โอ้โหวันนี้ชัยรีจะหมดแล้วฮะทุกคนไปลุยฮะ ลุยฮะไม่กลัว กลัวปู่ไหมกลัวปู่ได้โบนัสไงใช่ไหม ปู่ได้โบนัส ต้องกลัวนะฮะตอนไหนได้โบนัสเนาะตัวป้องกันเนี่ย ผมจะให้รีทอกันตีก่อนนะจะได้ยิงแรงๆนะทุกคนนะไม่รู้มันเกี่ยวกันบ่มันเกี่ยวกันบ่ ฟุบฟุบ จะแบบ ulti ทีเดียวตายเลยนะคน โอ้ขออภัยในภาพโทรศัพท์จะไม่ไหวแล้วนะทุกคนนะ <laughs> ใช้งานมันหนักนะ ตอนนี้ก็รอขอเครื่องใหม่แต่ก็ดูเครื่องใหม่ไปแล้วไปเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> เราเลิกงามยามดีฮะก็ยังไงวิ่งนี้เราก็ขอให้เข้า เข้าหนึ่งในร้อยก็พอนะไอ้ ปูอีกแล้ว เอาไม่เลียแพ้ก็ไม่เป็นไรแล้วทุกคนนะ เกมมีแพ้มีชนะ ลุย ผมว่ายานผมจะหาย เรียกผมใช้ตัวผิด น่าจะใช้ เจ็ดดาบนะทุกคนนะ โอ้ผมก็จำ skill ไม่ได้ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยหุ่น <laughs> เยอะเกิน ไม่เก่งเหมือนแอดเอ็มไหมแอดเอ็มแกเก่งมากเลยนะ <laughs> แกจำ skill หุ่นได้เยอะนะทุกคนจะว่าได้หมดก็ได้นะ จัดทีมลงสู้นี่แน่นอนของแอดจริงๆเลยฮะ ผมว่ายานจะแตกก่อนมั้งเนี่ย เอ็กเซียทำงานดิลูกเอ้ยเอ็กเอ็กเซียเมื่อไหร่จะ ulti สักทีว่าแล้วไง โอ้โห เออเป็นไงฮะคลิปนี้ <laughs> ผมว่าแล้วไง โหยโดนสองตัวยิง เกียรติปูนะทุกคนนะยิงไม่เข้า สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมแง่แง่แง่